สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์ของทาง Netflix สนุกๆ ที่แต่ละตอนก็จะจบในตัว เรื่อง Love Death and Robot โดยใน episode ที่ 1 มีชื่อตอนว่า Sonnie 8 หรือความแข็งแกร่งของทีมซอนนี่ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่รถบรรทุกคันหนึ่งที่มีป้ายติดด้านข้างรถว่า นักล่าของซอนนี่ได้มาจอดรถที่โกดัง แล้วทีมงานทั้งหมดก็เดินเข้าไปด้านในและคุยกันว่า ระบบน่าจะโอเค และการลิงก์เพื่ออัปเดตสมองครั้งก่อนก็น่าจะแก้ไขข้อบกพร่องได้หมดแล้ว จังหวะที่เดินคุยกันไป และมัวแต่จ้องมองแท็บเล็ต พวกเขาก็เดินชนเข้ากับชายร่างยักษ์คนหนึ่ง พวกเขาจึงรีบขอโทษหมอนั่นทันที แต่หมอนั่นก็ยังคงยืนนิ่งอยู่เช่นเดิมทำให้พวกเขางงมากว่าหมอนี่ต้องการอะไรกันแน่ จังหวะนั้นเองดิโคหัวหน้าของมันก็เดินเข้ามาพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่ง โดยดิโคมาขอดูสัตว์ที่พวกเขาจะนำเข้าไปต่อสู้ในครั้งนี้ แล้วก็เสนอเงินให้เป็นจำนวนมาก เพื่อแลกกับการที่พวกเขาจะแกล้งแพ้ เมื่อซอนยาหญิงสาวที่มีบาดแผลเต็มใบหน้าได้ยินเข้าก็ปฏิเสธทันที โดยเธอบอกว่าเธอไม่เหมือนใคร และเธอก็ไม่ได้แข่งเพราะต้องการเงิน ถ้าเธอลงแข่ง เธอจะไม่มีวันแพ้ จากนั้นก็เดินจากไป ปล่อยให้เพื่อนสาวอีกคนยืนต่อว่าและเล่าเรื่องราวของเธอให้ดิโก้ฟังว่า เมื่อ1 ปีก่อน ซอนยาถูกแก๊งลักพาตัวไปข่มขืนและกรีดใบหน้าเพื่อทำสัญลักษณ์ของพวกมันเอาไว้ ดังนั้นทุกครั้งที่ซอนยาขึ้นสังเวียน ซอนยาไม่ได้ต่อสู้เพื่อเงิน ตำแหน่ง หรือความภาคภูมิใจ แต่เธอต้องการจะสับคนที่ทำแบบนั้นกับเธอให้เป็นชิ้นๆต่างหากทว่าดิโคก็ไม่ได้สนใจ และยังคงบอกให้พวกเธอลองเอาเรื่องนี้กลับไปคิดทบทวนดูครับณสังเวียนการแข่งขัน ตอนนี้ผู้ชมต่างตะโกนโห่ร้อง และส่งเสียงเชียร์กันดังสนั่นไปทั่วสนาม ส่วนเพื่อนๆของซอนย่าก็ได้ทำการเชื่อมต่อซอนย่าเข้ากับสัตว์ของเธอที่มีชื่อว่าคานิวอลทันที ด้านคู่แข่ง มันเองก็ได้เชื่อมต่อสมองของมันเข้ากับสัตว์ที่มีชื่อว่าเทอร์โบแรปเตอร์แล้วก็กระโจนลงสนามตามคานิวอลไป เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น ทั้งสองก็ผลัดกันลุกผลัดกันรับ ซึ่งดูเหมือนว่าฝ่ายของซอนย่าจะได้เปรียบกว่า เนื่องจากคานิวอลมีหางที่สามารถแตกออกมาเป็นอาวุธได้ถึง 4 หางด้วยกัน แต่แล้วในจังหวะที่เธอคิดว่าจะชนะแล้ว เพราะสามารถตัดแขนของเจ้าเทอร์โบแรปเตอร์ได้ จู่ๆเธอก็พบว่าภายใต้กระดูกนั้นมันมีคมมีดพับซ่อนเอาไว้ ดังนั้นพอแขนของมันขาดไป มันจึงเปิดมีดพับนั้นออกมาใช้เล่นงานเธอทันที เมื่อเธอโดนมาเล่นงานจนติดกำแพง มันก็ใช้มีดเล่มนั้นจ้วงเสียบเธอลงไปจนมิด เมื่อดิโคเห็นว่าเธอจะพ่ายแพ้โดยที่มันไม่ต้องเสียเงินสักบาท มันก็กระยิมยิ้มย่องออกมา ในจังหวะที่เธอกำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และมันก็กำลังจะชนะ คานิวอร์ก็ลืมตาลงมามองดูมันอีกครั้ง ก่อนที่จะใช้มือและหางล็อกตัวของมันเอาไว้แน่น แล้วก็เอาปากเจาะเข้าไปที่คอของมันอย่างแรง ก่อนที่จะกระซวกกลับขึ้นมา ซึ่งนั่นก็ทำให้มันล้มหงายและพ่ายแพ้ไปในที่สุดแต่เธอก็ยังไม่หนำใจพอจึงได้ฉีกหัวของมันออกมาจากร่างจากนั้นก็ชูขึ้นเพื่อให้คนทั้งสนามได้เห็นว่าเธอคือผู้ชนะ นั่นจึงทำให้คนทั้งสนามต่างโห่ร้องกันด้วยความสะใจและส่งเสียงเชียร์กันออกมาว่าคานิวอร์ซ้ำกันอยู่หลายครั้งซึ่งเสียงแห่งความยินดีนั้นก็ทำให้ดิโคโกรธมากๆขณะที่ทุกคนกำลังเก็บของซอนยาก็เห็นหญิงสาวที่เป็นคู่ขาของดิโคเดินผ่านไป เธอจึงเดินเข้าไปทักทายโดยหญิงสาวคนนั้นกล่าวชื่นชมการต่อสู้ของซอนยาและบอกกับซอนยาว่าเธอไม่ชอบดิโคเธออยากจะหนีไปจากเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เมื่อซอนยาได้ยินจึงชวนให้หญิงสาวนั่นมาอยู่ด้วยกันจังหวะที่ทั้งสองกำลังจะจูบกันจู่ๆมือของหญิงสาวก็ดันไปถูกตู้ที่เก็บคานิวอลเอาไว้ทำให้หญิงสาวตกใจมากซอนยาจึงปลอบเธอพร้อมกับบอกว่าทุกคนมักเห็นสิ่งที่อยากเห็นและมักคิดว่าคานิวอลคือสิ่งที่ให้ความแข็งแกร่งกับฉันแต่ยังไม่ทันที่จะพูดจบหญิงสาวนั้นก็เข้ามาจับให้ซอนย่าหันไปดูเรือนร่างเปลือยเปล่าของเธอแทนและบอกว่าใช่ทุกคนเห็นในสิ่งที่ต้องการเห็นพอซอนย่าเห็นดังนั้นจึงตรงเข้าไปจูบเธอทันทีจากนั้นก็ส่งยิ้มหวานให้แก่กันทว่าจังหวะนั้นเองจู่ๆหญิงสาวก็ทำให้เล็บยาวขึ้นจนกรงเล็บนั้นเสียบทะลุคางของซอนย่าขึ้นไปจนถึงหัวแล้วซอนย่าก็เลือดไหลอาบและชักกระตุกทันที โดยที่มีดิโก้ค่อยๆก้าวเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเอ่ยถามซอนย่าไปว่าทีนี้กลัวหรือยังส่วนหญิงสาวนั่นก็พูดกับซอนย่าว่าช่วยไม่ได้นะเพราะเธอดันทำให้ดิโก้โมโหเองแล้วก็โยนซอนย่าลงพื้นพร้อมกับกระทืบใบหน้าของซอนย่าจนเละทันที จังหวะที่ทั้งสองคนกำลังสะใจที่กำจัดซอนย่าได้จู่ๆก็มีเสียงพูดออกมาว่าตบตาได้แนบเนียนแต่ยังไม่ดีพอพร้อมๆกับส่งเสียงหัวเราะอย่างสยดสยองออกมานั่นทำให้ดิโคงงมากและพยายามเขี่ยซอนย่าดูว่าเธอเป็นตัวอะไรกันแน่ซึ่งเธอก็ตอบออกไปว่าก็แค่ตัวประมวลผลไบโอแวร์2ตัวที่เชื่อมต่อกับกระดูกสันหลัง เมื่อดิโคได้ยินจึงเปิดดูซากของซอนย่าทำให้เขาได้ทราบว่านี่มันไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นแค่ไบโอแวร์เท่านั้นจากนั้นซอนย่าก็เฉลยเรื่องราวของเธอผ่านทางลำโพงว่าคืนที่เธอเกือบตายเพื่อนๆมาเจอเธอและคิดจะรักษาร่างกายของเธอเอาไว้แต่ไอ้แก๊งนั่นก็ดันทำเธอจนกะโหลกของเธอแตกและแกอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงแข็งแกร่งนั่นก็เพราะทุกครั้งที่ฉันก้าวขึ้นสู่สังเวียนฉันไม่ได้ต่อสู้เพื่ออะไรเลยนอกจากชีวิตของตัวเองความกลัวนั่นแหละก็คือความแข็งแกร่งของฉันซึ่งทันทีที่พูดจบทั้งสองคนก็ค่อยๆหันหลังกลับไปดูว่าแท้จริงแล้วซอนย่าเป็นตัวอะไรกันแน่ เมื่อแม่สาวนั้นเห็นก็พยายามจะวิ่งหนีแต่ก็ไม่ทันเพราะโดนแทงจนตายไปเสียก่อนส่วนดิโคเองก็หนีไม่ทันเช่นกันโดยซอนย่าได้ใช้หางจับตัวของมันยกขึ้นมาให้เผชิญหน้ากับเธอซึ่งแท้จริงแล้วเธอก็คือคานิวอร์นั่นเองแล้วเธอก็ถามกับมันว่าแล้วนายล่ะสัมผัสกับความตายได้หรือยัง สรุปนะครับ ในอดีตซอนย่าถูกข่มขืนและทิ้งให้ตาย แต่เพื่อนๆก็ได้มาช่วยเธอ แล้วก็เก็บเธอเอาไว้ในร่าง BioWare ของคานิวอร์ไม่ใช่ร่าง BioWare ของซอนย่า ดังนั้นทุกครั้งที่เธอขึ้นต่อสู้ เธอจึงต้องชนะ เพราะเธอสู้เพื่อความตายของตัวเองนั่นเอง ส่วนหญิงสาวของดิโก้ก็คือ BioWare รับใช้ของเขาครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับซีรีส์ Love Death and Robot episode ที่ 1 ตอน Sonnie 8 ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ